สวัสดีครับ สมาชิกเพจเฮียยุทธ The Search เทรดทองทุกท่าน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 ครับ สมาชิกทุกท่าน ราคาทองคำเปิดแก็บกระโดดขึ้นมาเมื่อเช้านี้ค่อนข้างจะ ดูท่าทางแปลกๆนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวหลายสิ่งหลายอย่าง ที่แปลกใหม่เข้ามาในตลาดอย่างที่เราได้คาดการณ์กันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ ว่าราคาทองคำถ้าจะเปลี่ยนแนวโน้มได้เบรกจากการ sideway ได้จะต้องมีข่าวที่มันแปลกใหม่ ไม่ใช่ข่าวเดิมๆ และข่าวนั้นจะต้อง ช็อกโลกพอสมควรด้วยจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวนั้นออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบรนด์ทองคำของรัสเซีย การเพิ่มสกุลเงินของรัสเซีย สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ การจับมือกันระหว่างรัสเซียกับจีน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เข้ามาในตลาด ครั้งนี้นะครับ แล้วโลกก็เตรียมช็อกโลกกันอยู่นะครับ ในครั้งนี้ครับผมมีคอร์สสัมมนา ฝึกฝนออนไลน์ แล้วก็สัมมนาสดนะครับ KTS ที่จะแนะนำกับสมาชิกที่ติดตาม ทุกๆท่านนะครับ คอร์สนี้เรียกว่าเป็น Key to Success กุญแจพลิกชีวิตเป็นชื่อคอร์สครับ เปิดลงทะเบียนวันนี้ถึง 10 กรกฎาคม 2565 นะครับ และเราจะเริ่มเรียนการวันที่ 15 ถึง 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ เป็นวันศุกร์กับวันเสาร์ เป็นวันหยุดยาวนะครับ ลงทะเบียนกันด่วนเลยนะ ราคาพิเศษสำหรับรุ่นที่ 1 นะครับ เปิดโปรจากราคาเต็ม 55,000 บาทนะครับ สัมมนาสดเจอตัว เราก็จะลดเหลือ 35,000 บาท ส่วนท่านที่เรียนทางออนไลน์ ราคาก็จะลดพิเศษเหลือ 25,000 บาทครับ เป็นราคาพิเศษทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ใครสนใจทักไปที่แอดมินด่วนนะ มีที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับ เริ่มเรียนกันในวันศุกร์ที่ 15 และวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับ รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมเลยนะครับ คอร์สนี้ขอแนะนำนะครับสำหรับ มือเก่ามือใหม่นะครับ ยิ่งท่านเทรดมานานแล้ว มีเทคนิคเฉพาะตัวแล้ว ผมยิ่งแนะนำให้ท่าน ลองศึกษาคอร์สนี้ครับ เพราะคอร์สนี้เป็นเทคนิคเฉพาะ ซึ่งจะเจาะลึกไปถึงจุดที่ท่าน ค้นหามันจะเป็นกุญแจที่พลิกชีวิตของท่าน คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ขอแนะนำครับ ผมรักและก็ชอบมากกับการที่ใช้คอร์สนี้ในการเทรดเล่นรอบทำกำไรนะครับ เป็นอะไรที่หลายๆท่านที่มาฝึกลงเรียนแล้วต่างหลงไหล แล้วก็มีความสุขกับการใช้เทคนิคของคอร์สนี้ในการเทรดเป็นอย่างมากนะครับ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อไปที่แอดมินนะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ มือเก่ายิ่งสำคัญครับ แนะนำมากๆสำหรับมือเก่าที่มีเทคนิคส่วนตัวแล้ว มีวิธีเทรดส่วนตัวแล้ว ท่านจะได้รับสิ่งเหล่านี้และจะไปเติมเต็ม เทคนิคของท่านได้อย่างแน่นอนครับ คอร์สนี้ สุดยอดครับ ขอบอกตรงนี้เลยครับ อย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับคอร์สต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เรามาเจอกันด้วยเทคนิคของหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ เราจะมาเรียนรู้ด้วยเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธที่หน้าไลฟ์สดนี้กันแบบฟรีๆนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่าช่วงนี้ราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มสัปดาห์นี้ทองคำเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูติดตามไปด้วยกันเลยครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจ แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจคอร์สฝึกฝนเทคนิคเฉพาะที่มันสุดยอดมากนะครับ ผมนี่หลงไหลใฝ่ฝัน แล้วก็กับคอร์สนี้มากๆนะครับ สมาชิกหลายท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็กลับไปด้วยความฟินชิลนะครับ สนุกสนานกับการเทรดด้วยเทคนิคในคอร์สนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่ รู้แล้วหรือท่านที่มีเทคนิคแล้วหรือไม่มีเทคนิคเหมาะสมทั้งหมด ยิ่งเป็นขาเก่านะครับ ขาเก่ามีเทคนิคเฉพาะตัวยิ่งเหมาะที่จะต้องมาเรียนรู้กับสิ่งนี้ครับ แล้วเทคนิคของท่านจะเติมเต็มความสมบูรณ์ที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนเลย อย่าลืมทักไปที่แอดมินนะครับ ทุกท่านใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วย เช้านี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ราคาทองคำเปิดแก็บขึ้นมานะ เปิดแก็บขึ้นมาแล้วก็ หาแก็บไม่เจอ เดี๋ยวหาแก็บให้ดูก่อนครับ นี่ครับแก็บ อยู่ไหนเอ่ยแก็บ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ เรามาดูกันที่รายนาทีเลยเนาะ กราฟของ Trader Rock ไม่มี gap นะครับ แม้กระทั่งรายนาทีก็ไม่มี gap แต่ว่าในกราฟของ Forex โบรกต่างๆ มี gap มากมายนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ Forex มีแท่งเขียวยาวขึ้นมาเมื่อเช้านี้ในรายนาทีนะครับ ราย 5 นาทีก็เช่นกันนะครับ ก็มีแท่งเขียวยาวขึ้นมาเนาะ แต่ไม่มี gap นะครับในกราฟของ Trader Rock นะครับ แต่ว่าในของโบรกเกอร์จะมี gap ตรงแท่งเขียวแท่งนี้นะ gap ก็เปิดมาที่ 1,826 นะครับ เพราะฉะนั้น gap ยังไม่โดนปิดนะครับ ตรงนี้เราไปกันต่อนะครับ เทคนิคว่าอย่างไรบ้างเราไปดูกันที่กราฟราย week ก่อนเลยครับ กราฟรายสัปดาห์สัปดาห์ละแท่ง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ เช่นเดิม ตีเทรนเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาถึงเราตีแนวโน้มเลยครับ นี่ high ผ่าน high แล้วโคลนนิ่งเส้น Copy เส้น เอาไปวางไว้ที่ low ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ เราจะเห็นว่าราคาทองคำก็ยังคง sideway อยู่ในกรอบราย week เช่นเดิมนะครับ ยังคง sideway อยู่ในกรอบแนวโน้มของรายสัปดาห์ สัปดาห์ละแท่งก็ยังไม่ได้บอกอะไรกับเราเลยนะครับ ไปต่อนะครับ แล้วมันมีอะไรบ้างที่น่าตื่นเต้นไหม ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า gap เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้มากมายอะไร เราไปดูกันต่อที่ราย day ราย day บอกว่าอย่างไรครับ นี่ครับราย day เราก็ขีดเส้นไปเลยครับราย day จาก high ผ่าน high เราก็จะได้เส้นแนวต้านตัวนี้ออกมานะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นนะครับ เอาไปไว้ที่ด้านล่างเนาะไปไว้ที่แนวโน้มด้านล่างตรงนี้ปั๊บ เรียบร้อย ก็ได้เป็นแนวโน้มของการ sideway down ของราย day นะครับราย day ก็ sideway down ในกรอบอย่างนี้ รายสัปดาห์ sideway คู่ขนาน ราย day เป็น downtrend ลงมาอยู่นะครับณเวลานี้เนาะอารมณ์นี้นะครับ แล้วอย่าลืมเส้นสีฟ้าเส้นสีฟ้าที่เราลากกันมานานแล้วเนาะเส้นสีฟ้าที่เราลากกันมานานแล้วเราก็ใส่เลยครับ จากนี้ลากผ่านไปแบบนี้ เราก็จะได้เส้นสีฟ้านี้ออกมานะครับ ใส่เป็นสีฟ้านะ ซึ่งเส้นสีฟ้านี้เราลากกันมาหลายสัปดาห์แล้วเนาะเป็นเส้นเฉียงนะครับ ลากมาจากโล 1,679 เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านโลที่ 1,786 เหรียญตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นสีฟ้าเฉียงนี้เนาะ นี่คือแนวโน้มของราคาทองคำในตอนนี้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหม ยังไม่มีครับ ยังคงเป็นแนวโน้มเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยครับทำไมถึงพูดอย่างนั้น ข่าวใหญ่โตมากมาย แล้วก็เปิดแก็บรูเบลเลอร์เมื่อเช้านี้ แต่เราสังเกตครับ ทั้งกราฟรายสัปดาห์ และก็กราฟราย day บอกกับเราว่าแนวโน้มยังคงอยู่ในแนวโน้มเดิม แล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่เราต้องมารอดูว่าสัปดาห์นี้จะมีไหม เราก็ต้องรอดูแต่ณเวลานี้ยังไม่มีใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 แล้วเรามาดูอะไรกันต่อดีล่ะ เราก็มาดูแนวโน้มราย day ครับ เพราะอันนี้เป็นการวิเคราะห์รายสัปดาห์เนาะ เราก็จะได้ว่าแบบนี้ครับ หากราคาสามารถ break band ด้านบนนี้ไปได้นะครับ break band ด้านบนนี้ไปได้ ซึ่งเจ้า band ด้านบนตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเอาเมาส์ไปจ่อมันก่อนครับ อยู่ที่ 1,870 ครับ ประมาณ 1,870 เหรียญนะครับ ตรงนี้ถ้าเบรกได้ มันก็จะขึ้นต่อ ขึ้นต่อไปไหน ขึ้นต่อไปนี่ครับ ขึ้นไปออกไปที่แนวต้าน 1,879 หรือไม่ก็ 80 ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ แนวต้านแรกนะครับ 1,879 เหรียญตรงนี้นะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะขึ้นมาทดสอบเส้นนี้นะครับ เส้นให้เป็นเส้นสี แดง แล้วก็ถ้าสามารถขึ้นต่อได้ก็จะไปทดสอบแนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ 1,890 เหรียญตรงนี้ครับ 1,879 คือ 80 เนาะ แล้วก็ 1,890 เนาะ ตรงนี้ครับ 2 เส้นนะครับ มาจาก High แล้วก็มาจาก Low ตรงนี้นะครับ Low 1,890 High ที่ 1,879 ก็ตีซะว่า 1,880 นะครับ ตรงนี้ใครเข้าใจกด 5 มา 1 ตัวนะครับ ไม่เข้าใจกด 0 นะ ถ้าสามารถเบรกตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้แนวต้านมาเห็นไหม ได้แนวต้านของสัปดาห์นี้มาละ ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะ อารมณ์ประมาณนั้น ส่วนแนวรับอยู่ตรงไหนครับ ถ้าสามารถเบรกแนวรับสีฟ้าข้างล่างได้ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับ 1,800 1,700 1,800 นะครับ มันก็จะลงไปเจอกับแนวรับนี้เลยครับ โลตรงนี้ 1,786 เหรียญ ขีดไว้ครับ 1,786 เหรียญ นี่ครับ เห็นภาพไหมครับว่าตอนนี้ราคายังอยู่ในกรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่เกิดขึ้นจึงเป็นแนวโน้มอย่างนี้ครับ หากสามารถเบรก หากสามารถเบรกเส้นสีเขียวตรงนี้ได้ซึ่งอยู่ที่ 1,800 เท่าไหร่เอ่ย 1,870 นะครับ ก็จะไปเจอกัน 1,800 นี่เลยครับ 80 ถึง 90 ซึ่งเป็นโซนแนวต้านอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวต้าน 2 เส้นนะ เราจะเห็นว่าเทรนเฉียง 1,870 แนวต้านถัดไป 1,880 แนวต้านถัดไป 1,890 โอ้เลขสวยมากครับ 30 เหรียญเรียงตัวกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 30 เหรียญเลยนะ เราก็ลองมาเขียนดูครับว่าถ้าเกิดการ breakout นะ ถ้าเกิดการ breakout ราคาก็จะขึ้นไปที่ 1,870 นะครับ แนว ต้านเฉียงตรงนี้นะครับ เอาจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ 1,871 เนาะ 1,871 1,871 แล้วกันนะครับ เราเอาเศษใส่ไปด้วยไหม1,871 นะครับ แล้วก็ สีแดงถัดไป 1,879 1,879 นะครับ ก็คือเป็นไฮก่อนหน้าตรงนั้นนะครับไฮก่อนหน้าตรงนั้น ถัดไปเป็น 1,890 นะครับ 1,890 เหรียญเนาะ นี่ก็คือแนวต้านทั้ง 3 แนวนะตอนนี้ของ Time Frame Line Day นะครับ ของ Time Frame Line Day บอกกับเราแบบนี้นะ แล้วแนวรับล่ะ แนวรับอยู่ตรงไหนครับ แนวรับก็อยู่ตรงนี้ เรามาหาแนวรับกันต่อครับ แนวรับก็คือ เส้นสีฟ้าเฉียงเส้นนี้นะครับ อยู่ที่ 1,800 เนาะ ถ้าหลุด 1,800 ไปได้ ก็จะลงไปเพื่อที่หาเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ ทุกท่านเข้าใจนะ เส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ ก็แนวรับตอนนี้ก็เลยอยู่ที่เส้นสีฟ้า 1,800 นะครับ เส้นสีฟ้าคือ 1,800 ตอนนี้นะครับ เส้นสีแดงอยู่ที่ 1,786 1,786 นะครับ แล้วถ้ามันหลุดไอ้เจ้า 1,786 แล้วมันจะไปไหนต่อ หาเจอไหม เราก็หาเจอเนาะ แนวรับถัดไปก็ไปอยู่ที่นี่เลย 1,753 ตรงนี้นะครับ นี่ครับ 1,753 เหรียญตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับถัดไปนะครับ ลากไปเลยครับ เห็นภาพเนาะ เรียบร้อย หลุด 1,786 ไปเจอกัน 1,753 โล ถัดไปนะครับ เรียบร้อยครับ 3 แนวต้าน 3 แนวรับ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 2 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 แนวโน้มราคายังคงอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับณตอนนี้ยังไม่มีการเบรกเอาออกไปจากสามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มราคาก็ยังคงอยู่ในสามเหลี่ยมสีเขียวกับสีฟ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเบรกได้ลูกศรสีเหลืองครับ เบรกเส้นบนได้จะขึ้นต่อไปเจอ 1,871 ก็คือเทรนสีเขียว เบรกถัดไปเจอ 1,879 เป็น high ล่าสุดที่ทำไว้ แล้วถ้าเกิดทะลุไปได้อีกไปเจอ 1,890 เป็น low ที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนแนวรับถ้าเบรกเส้นสีฟ้าล่างลงไปได้ ซึ่งเส้นสีฟ้าล่างอยู่ที่ 1,800 เหรียญนะณเวลานี้โดยประมาณนะครับ เบรกได้ไปเจอกัน low ถัดไป 1,800 1,786 นะครับ ถ้าหลุดลงไปอีกก็ไปเจอกัน 1,753 นะ ตรงนี้จึงเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วถ้ามันเกิดความรุนแรงขึ้นเนื่องจากมีข่าวใหม่ๆเริ่มเข้ามาในตลาดเนาะ เริ่มเข้ามาในตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันหลุดลงไปอีกนะครับ ข้างล่างจะไปเจอกันที่เท่าไหร่ เราก็ลอง คิดดูครับ ตอนนี้แนวรับเส้นเทรนอยู่ที่ 1,700 1,710 ประมาณ 1,700 นะครับ ถ้าหลุดไปได้อีกนี่นะครับ หลุดแนวโน้มเจ้า 1,753 ไปได้อีก จะไปเจอกันที่ ตรงนี้ครับ 1,700 เหรียญโดยประมาณ 1,700 เหรียญโดยประมาณนะครับ เพราะว่าเส้นเทรนแนวรับมันอยู่ตรงนั้นนะครับ เส้นเทรนแนวรับอยู่ตรงนั้น 1,700 แล้วก็ถ้าเบรกเส้นบนได้ล่ะ เบรก 1,890 ได้จะขึ้นไปไหนต่อ ถ้าเบรก 1,890 ได้ แนวโน้มก็จะต้องมาเจอโซนตรงนี้ครับ โซนนี้ครับ 1,950 เหรียญเนี่ยนะครับ โซน ประมาณ 1,950 เหรียญนะครับ เบรกตรงนี้ได้ก็จะไปเจอกันที่ 1,950 เหรียญนะครับ มันเป็นโซนแนวต้านอยู่ตรงนั้นนะครับ โซนแนวต้านตรงนั้นก็คือเส้นนี้ครับ นี่ครับโซนแนวต้านที่ทำไว้ในอดีตนะครับ นี่ก็คือโซนแนวต้านที่ทำไว้ในอดีตนะครับ 1,950 เหรียญ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้ราคายังคงคุมโซนการ sideway อยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับข่าวที่ จะเกิดความรุนแรงขึ้นไหม ข่าวเริ่มมีเข้ามาแล้ว เริ่มมีประเด็นหัวข้อข่าวเข้ามาแล้วในตลาดเมื่อวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ มีหัวข้อข่าวประเด็นมาแล้วเกี่ยวกับการแบนทองคำของรัสเซียจากกลุ่ม G7 แล้วก็การรวมตัวกันของกลุ่มบริก ที่มี จีน รัสเซียนะครับบราซิล แอฟริกาใต้ นะครับรวมตัวกันนะครับ แล้วก็ แบนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของอเมริกาของยุโรปก็เป็นการรวมกลุ่มกันนะครับแยกฝ่ายกันค่อนข้างชัดเจนตอนนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนในตอนนี้แล้วก็ไทยเราก็ไปรวมกับเขาด้วยนะครับไทยเรามาอยู่ยืนอยู่ฝั่งเอเชียนะครับไทยเราตอนนี้มารวมอยู่กับกลุ่มจีนเนาะซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับและข่าวนี้จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันจะทำให้ราคาทองคำเกิดความผันผวนขึ้นได้นะครับ มันอยู่ที่ว่า ข่าวทางไหน จะสามารถชี้นำตลาดได้มากกว่ากันตรงนี้ไม่สามารถบอกได้เลยนะครับสมาชิกทุกท่านเนื่องจาก อะไรครับเนื่องจากราคาทองคำยังคง sideway อยู่ นะครับ ราย day ราย4ชั่วโมงยังคง sideway อยู่แล้วก็ยังไม่สามารถเบรกออกจากกรอบไปได้ดังนั้นเราก็เลยต้องรอดูการ breakout ออกจากกรอบ ฝั่งไหนได้เปรียบมันก็จะเบรกออกไปทางฝั่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างกลุ่ม2กลุ่มที่ตอนนี้แยกตัวกันชัดเจนแล้วนะครับระหว่างรัสเซียกับจีนกับอเมริกากับยุโรปเนี่ยครับแยกตัวกันชัดเจนแล้วเนี่ยหากกลุ่มไหนเนี่ยได้เปรียบในยุทธศาสตร์นะครับในยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็จะทำให้ราคาทองคำ ผันผวนไปทางด้านนั้นนะดังนั้นเราก็เลยต้องรอดูแล้วอาจจะต้องรอดูนะงานนี้เนี่ยเพราะว่าข่าวพวกนี้เป็นข่าวใหม่ที่เข้ามาในตลาดเข้ามาในโลกใบนี้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ต้องการความเสี่ยงกับชีวิตและทรัพย์สินของเรา เราควรรอดูข่าว สัก สัปดาห์สัก1สัปดาห์เลยครับเต็มๆเลยสัปดาห์นี้ไม่ควรเทรดกับตลาดเลยครับเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปัจจัยพื้นฐานจะดึง ราคาทองคำให้วิ่งไปตามครับเด้งไปลงมาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นจะลงเนี่ยมันจะดึงกันไปดึงกันมาอยู่อย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่ น้ำหนักของข่าวที่เข้ามาเล่นนะครับดังนั้นตรงนี้ใครเข้าใจกด5มาคนละ3ตัวแล้วครับไม่เข้าใจกด0 เข้าใจกด 5 มาคนละ 3 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ดังนั้นเราจึงต้องรอดูครับ แนวต้านแรกก็ 1,870 นะครับ แนวรับแรกก็ 1,800 นะครับ ตรงนี้ ต้องรอดูดีๆแล้วว่าจะไปทางไหนเนาะ2จุดนี้เป็นจุด แนวรับแนวต้านของสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ แนวต้านทั้ง 4 แนวนี้แล้วก็แนวรับทั้ง 4 แนวนี้ไม่ใช่แนวรับแนวต้านสำหรับการเล่นรอบสั้นๆนะครับ มันเป็นแนวรับแนวต้านสำหรับการดูแนวโน้มใหญ่ ดังนั้น สัปดาห์นี้มีข่าวที่ค่อนข้างแปลกใหม่เข้ามา คุณยุทธจึงให้เป็นแนวโน้มใหญ่ไว้นะครับ ไม่อยากให้สมาชิกเข้าไปในตลาดไปเล่นรอบกับมัน เพราะว่าพอร์ตจะเกิดความเสี่ยงที่ค่อนข้างมากนะครับ มันไม่รู้แนวโน้มที่ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ตรงนี้ ทุกท่านเข้าใจนะครับ เข้าใจนะ โอเค เมื่อเข้าใจแล้ว วันนี้ก็จบการวิเคราะห์รายสัปดาห์แต่เพียงเท่านี้แล้วครับทุกท่าน แนวโน้มต่างๆก็เป็นไปตามนี้เลย ง่ายๆเท่านี้นะครับ ง่ายๆเท่านี้ไม่จำเป็นต้องลงไปดูที่ time frame เล็กกว่านี้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีการเลือกทางเลือกข้าง แต่ต้องรอเวลาสักเล็กน้อยนะครับ ต้องรอเวลาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันเกิดการลงตัวของปัจจัยพื้นฐานตัวใหม่ เข้าใจนะครับ ของปัจจัยพื้นฐานตัวใหม่ที่จะเข้ามาในตลาด โลกใบนี้นะครับ ซึ่งปัจจัยพื้นฐานตัวใหม่นี้ทุกท่านก็คงทราบข่าวนั้นนะครับ เป็นปัจจัยพื้นฐานใหม่จริงๆนะครับ การแยกกลุ่มกันชัดเจน แล้วก็ เดิมทีมันก็รู้คร่าวๆแล้ว แต่ตอนนี้เขาระบุกันชัดเจน แยกกันชัดเจนจริงๆนะครับ มันจะเป็นอย่างไร การ แรงผลักดันของขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างไรครับ แม่เหล็กมันมี2ขั้วเนาะ ขั้วบวกกับขั้วลบ เวลามันผลักดันกันเนี่ย ฝ่ายไหนเพียงพล้ำมันก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้ช่วงนี้จึงอยากให้สมาชิก ทับมือเอาไว้นะครับ อย่าไปยุ่งกับตลาดจะเป็นการปลอดภัยกับพอร์ตของการลงทุนของท่านนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าทับมือไม่ไหว ทับมือไม่ได้ งั้น สมัครคอร์ส KTS Masterclass เข้ามาเลยครับ แล้วเราจะเจอกันวันสัมมนาที่ 15 และ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ อดใจรออีกครึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้กับเทคนิคใหม่ที่ค่อนข้างจะ สุดยอด แล้วก็ขอแนะนำกับทุกๆท่านตรงนี้เลยนะครับ ว่าเป็นคอร์สที่ผมภูมิใจมากนะครับ แล้วก็อยากจะนำเสนอทุกท่านว่า ไม่ลองไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครบอกว่าเสียเวลา การทำสิ่งนี้จะเสียเวลาผมก็บอกเลยว่านี่แหละคือช่วงเวลาที่ท่านจะต้องยอมเสีย แล้วเจอกันนะครับ ทักไปที่แอดมินครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ